มาแล้ว Hi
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 ของให้หาย
Hi
ของหนูหายนะจ๊ะ
Hi
Hi
พอค่ะ
Bye
ยังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไว้ด้วยเป็นคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคน คนคุ้นเคยเนาะ
ค่ะ
ใช่กับคลิป
สวย
ใส
ด้วย
ไฮสกิน
Hiskin ค่ะคุณพี่
บอกวันนี้ก็รักจังเลยนะฉันน่ะ
เปล่าค่ะที่ว่างมันเหลือเยอะ
เออนอนกิ้งให้เพื่อนๆดูนู่นกิ้งได้วันเนี้ย
อ๋อค่ะ
เออ
โอเค
กูจับเองแล้วตอนนี้
อ่ะ
นั่นแหละ
วันนี้คุณพี่มีอะไรมาอัปเดตจ๊ะ
ก็มาเจอกับเราสองคนเหมือนเดิมนะฮะเราก็จะมีเรื่องราวอัปเดตเหมือนเดิม เรื่องราวอัปเดตไม่ว่าจะเรื่องราวของผู้หญิง ผู้ชาย เก้ง กวางชะนี ม้า หมู ช้างยีราฟนั่นแหละ
พอค่ะ
เราก็จะมาอัปเดตข่าวสาร new บนโลกใบนี้นอกโลก
บนโลกใบนี้ ในโลก
ในโลก บ้านเรานอกบ้าน
บ้านใคร
บ้านคนอื่น ขโมยของมา
อะไรอย่างงี้
ไปบ้านคนอื่นแล้วขโมยของมาอย่างเงี้ย
ว้าย
นั่นแหละวันนี้ก็จะมาอัปเดตหลาย ๆ เรื่องเนาะไม่ว่าจะเรื่องผิวพรรณเรื่องความสวยความงามเป็นเรื่องประจำที่เราต้องมาบอกเนาะว่าป่ะ
ค่ะ อ่ะ ต้อง
วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องอะไรคะ
นี้โดนมากับตัวเลย
ทำไม
จริงๆ
อะไร
จริงๆโดนมากับตัวเลย
อะไรคะ
เรื่องอัปเดต Instagram โดนมากับตัวจริงๆจริงๆโดนมากับตัวจริงๆเพราะว่าเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมา
ไหนเราดูว่าไปเจออะไรมา ทำไมคะคุณพี่
<coughs> พี่เล่น Instagram แล้วอยู่ดีก็เพื่อนก็ส่งแบบเป็นวิดีโอแบบเป็นไฟล์วิดีโอแบบส่วนตัวมาให้พี่อ่ะ
อ่ะ
พี่ก็เลยงงอ้าวเดี๋ยวนี้มันส่งได้แล้วเหมือนคล้ายๆส่ง message หากันใน Facebook อย่างเงี้ย
อืม
เพราะตอนแรก Instagram มันจะไม่มีฟังก์ชันนี้ใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่า
อืม
Instagram Direct นะ
อ่า
นั่นแหละก็คือไว้
ก็คือเหมือนแบบประมาณว่าส่งรูปแล้วแบบเป็นแอบส่งให้เพื่อนได้แบบ
ใช่
private ใช่ไหมอื่ม
ใช นั่นแหละนั่งท่าไหนดี
นะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนนะคะ ที่เล่น Instagram ก็ลองไปอัปเดตกันดูได้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขามีแบบส่งรูป
ใช่ก็คือมัน ใช่มันเป็นอัพมันเป็นแบบคล้ายๆเป็นฟังก์ชันใหม่ก็เหมือนแบบว่า เราจะส่งแบบเป็นวิดีโอ
คือไม่ต้องมาโพสอยู่หน้าของเราใช่ป่ะ
ใช่เป็นวิดีโอแบบว่าสมมติว่าพี่ประทับใจวิดีโอนี้แล้วอยากแชร์ให้ส้มดูแค่คนเดียวนะพี่ก็
อ่า อ่า
ส่งเข้าไปกดเข้าไปในช่อง Direct นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็อัพโหลดรูปหรือวิดีโอเนี่ยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาจะให้คลิก แท็กเพื่อนนะว่าจะเอาคนไหนบ้างมันสามารถเลือกได้หลายคนนะ
อืม อืม
ไม่ใช่เลือกได้คนเดียวนะแบบเลือกเป็นกลุ่มก็ได้แบบ
อืมคือแท็กให้ได้หลายคน
สมมติว่า เราอยากจะพูดถึงเรื่องคนนี้คนนี้แบบเราก็เลยแท็กอยากให้เธอรู้อยากให้แฟนเธอรู้อยากอะไรก็แท็กแค่3
อ่ะ
คน4คน 5 คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
นั่นแหละมันก็จะแบบ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ทันสมัยนะ
ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เล่น
ใช่
Instagram ก็ลองไปดูกันได้
ถ้าใครเป็นสาวก Instagram เนาะ
ส่วนวันนี้ค่ะคุณพี่มาเข้าเรื่องของเรา
เรื่องอะไรบ้าง
วันนี้นะคะน้องก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าสุขภาพเหมือนเดิม
สุขภาพอะไรอ่ะ
นะจ๊ะพวกการกินสมุนไพรต่างๆแต่วันนี้น้องจะพูดถึงสมุนไพรจีนชื่อว่าโสมกับเห็ดหลินจือค่ะ
ใครๆก็รู้จักโสมกับเห็ดหลินจือ
นะจ๊ะก็คือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการการบำรุงในเรื่องของร่างกายที่แบบร่างกายแข็งแรงนะคะต้องการเลือดลมมาปกติ
ค่ะ อืม
ร่างกายอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรร่างกายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแข็งแรงแล้วก็อะไรอีกนะพี่แอม
ร่างกายแข็งแรงแล้วอ่ะ
บำรุงสุขภาพอ่ะ
เออแล้วสุขภาพที่ด
ของการกินภายในี
ใช่
นะจ๊ะที่สำคัญพี่แอมเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
จริงเพราะใครๆก็รู้ว่าเรื่องพวกตระกูลเห็ดหลินจือพวกโสมอ่ะ
นี่ โสม ใช่แล้ว
คนจีนเขาจะกินเพราะว่ามันจะ
บำรุง
บำรุงเรื่องแบบนั้นด้วยภายในข้างในกินแล้วจะมีกำลังภายใน
ใช่ ปึงปังอะไรอย่างเงี้ยร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ
ใช่ กินแล้วจะเป็นศิษย์ชอหรือเหี่ยง รู้จักปลาชอหรือเหี่ยงอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออช่างมันเถอะ ใครๆก็ถ้าเป็นใครเป็นผู้ชายเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้จักใช่ไหมว่าชอหรือเหี่ยงคืออะไรอ่ะอืม
ชอลุงเฮียงคืออะไรอ่ะคุณเพชร
เออเดี๋ยวไปถามแฟนแกอ่ะ
นะคะก็นั่นแหละที่น้องจะพูดนะจ๊ะก็คือโสมกับเห็ดหลินจือ
เออนั่นแหละทำไม
นะคะเพราะว่าที่สำคัญอะโสมกับเห็ดหลินจือเขาแบบมีกับบำรุงแบบพวกกระเพาะอาหารด้วยนะแบบเพื่อนคนไหนที่เป็น
เฮ้ย ไม่แล้วอยู่ ดีมาพูดถึงเรื่องโสมและเห็ดหลินจือทำไมอ่ะ
อ่ะ แน่นอนคุณพี่เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่จะพูดถึงนะจ๊ะก็ตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะตัวนี้แทนแทม เจ้าตัว Lady Everything นะคะ
ทำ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 
ตัวนี้ Everything จริงๆนะจ๊ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Everything
ให้เขาให้นางซูมก่อน เห็นป่ะโอ้ยสว่างเกิน
นะคะเพราะว่าเจ้า Lady Everything อ่ะพี่แอมเขาช่วยกระตุ้นประสาทด้วยแล้วก็พวกแบบเสริมสร้างปัญญา สวยจ้ะสวยค่ะแล้วก็ สร้างสมรรถภาพทางเพศที่น้องบอกนะคะ
อ๋อคือ
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาแบบว่าสามีไม่รักไม่หลงนะจ๊ะก็ลองทานกล่องนี้ดูได้
ไม่ใช่อย่างที่บอกก็คือว่าไอ้ที่เราพูดกันที่ผ่านมาเนาะก็คือไอ้ตัว Lady Everything เนี่ยมันคือ ที่เราพูดแรกๆก็คือเรื่องของการปวดท้องเมนใช่ไหม
เลือดลมมาไม่ปกติ
เลือดลม เลือดลมไม่มีแล้วก็จะกลับมามีอะไรอย่างเงี้ยเลือดไม่หมุนเวียนอีก
อ่ะ
เออถ้าต้องเลือดปกติถ้าคนเราเลือดแบบหมุนเวียนไม่ปกติถ้ากินอันนี้จะเลือดหมุนเวียนแบบ นะฮะแล้วก็ อะไรกัน
เออ
เรื่องปวดท้องเมนเรื่อง
เรื่องบำรุง
กลิ่นไม่พึงประสงค์
ใช่แล้ว
เรื่องการ featuring กับแฟนจะทำให้แบบมันก็
ทำให้ร่างกายเราแบบปึงปัง
มันไม่ได้ผุนแบบมันจะทำให้เรารู้
เลือดลมมันสูบฉีดไงพี่แอม
ใช่แล้วมันจะทำให้ผู้หญิงอ่ะรู้สึกแบบเขาเรียกว่านะมั่นใจขึ้นป่ะเพราะมันได้กินแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
อะไรอย่างนี้นะคะพวกสาวๆนะจ๊ะก็ลองทาน
แล้วก็วันนี้ก็มี
ที่สำคัญพี่แอมมันช่วยพวกบำรุงสุขภาพผิวด้วย
ไหนจะ
ปัญหาของผิว
สุขภาพผิวอีกแล้ววันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเห็ดหลินจืออีก
เห็ดหลินจือโสม
เออดูดิ
อีกมันเป็นสมุนไพรจีนรวมกันไปเลย
คือ Lady Everything อ่ะคือชื่อมันก็ตรงตัวแล้ว
ใช่ everything จริงๆเนาะ
คือตามถ้าสมมติว่าแปลภาษาไทยคือ
ทุกสิ่งอย่าง
ผู้หญิงทุกสิ่งอย่างเหรอ
everything อ่ะ
เหรอ
ใช่สำหรับผู้หญิงทุกอย่าง
อ๋อเหรอนั่นแหละใครที่รู้ตัวว่าเป็นผู้หญิง
นะคะเพื่อนคนไหนที่สนใจ
จริงๆนะ
อืม
ก็ซื้อซะ
ลองนะคะลองหาซื้อทานได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยคือเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะก็ลองซื้อทานอะไรนะ
หรอ ทำแทนแฟนได้ปะ ทำแทนแฟนได้ปะ
ได้แล้วแต่จะฟิตเลยค่ะเพราะว่าเจ้ากล่องนี้นะคะคุณสมบัติเขาดีจริงๆ
กินมะ หรอคิดด้วยหรอ ได้ข่าวว่ากินแล้ว เห็นวันนั้นมาเล่าให้ฟังได้ข่าวว่ากินแฟนทักว่าตูดเนียนขึ้นเหรอ
สัตว์ แฟน ผิวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
งั้นกูฉันต้องซื้อแล้วล่ะเขาบอกตูดเนียนอ่ะ
ช่วยได้ค่ะช่วยได้
จริงเหรอก็เห็นวันนั้นเขาบอกว่าเป็นไงบ้างกินอยู่ดีส้มก็มาบอกว่าเออแฟนทักกับพี่
เออ ผิวดี ตุ่นผิวเนียน
ตูดเนียนขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ย
นะคะก็
แล้ว กินแล้วน่าจะหายอาฆาตไหมอ่ะ
หายค่ะ
วาย
เออกล่องนี้นะคะเขามี30แคปซูลเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะก็ลองไปหาชมได้ที่
www.thaiskinthai.com นะครับ
นะคะหรือว่าที่ Instagram อะไรวะ
เอา Facebook ก่อน
เออ
เราว่า www Facebook ใช่ป่ะ Facebook dot เออนั่นแหละก็คือแบบเข้าไปใน
facebook.com/hiskinthai เออ
Facebook แล้วก็ slash Thai Skin Thai นะก็คือเข้าไปดูได้เลยว่ามันมี product หลายๆอย่าง เช่นตัวนี้เนาะ
แล้วว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นไง
ว่าจะ ใช่แล้วก็คือแบบว่า มันมีหลายอย่างอ่ะแต่ที่เราเอามาพูดถึงเรื่องไอ้ตัว
อืม
Lady Everything อ่ะคือแบบมัน
อืม
everything จริงๆ มันคือเป็น
ใช่
the best ของดีอ่ะ
ไฮสกิน
ใช่คือแบบมันไม่ได้แค่บำรุงอย่างเดียวมันไม่ใช่เป็นอาหารเสริมเนาะแต่มันช่วยทุกอย่างอ่ะเนาะมัน
อืม อืมใช่แล้ว
จากที่แบบเรากินอาหารเสริมบางคนก็อยากได้ผลอย่างนู้นแต่มันได้ผลลัพธ์มากกว่าเดิมนึกออกปะ
อืม
จากที่แบบว่าเราแก้ปัญหาเรื่องจุดนี้แต่เราอาจจะแบบฟินในเรื่องแบบกับแฟน
คือมันมีผลพลอยได้ไปทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ
ใช่ผลไปแล้วผลไปเลย
นะคะก็วิธีการกินนะจ๊ะก็ทานก่อนนอนนะคะ 1-2
นั่นแหละ วันละ30 เม็ด
ไม่ใช่1-2แคปซูลนะจ๊ะ
เออ
อืมก็ลองทานดู
กินแต่กินวันละหนึ่งกล่องก็โอนะจริงๆเพราะว่าโอปอบอก
โอปอยอีกแล้วเหรอ
จริงโอปอบอกว่าโอปอแบบซื้อทีเท่าไหร่อ่ะ30กล่องแล้วถามว่าโอปอซื้อไปค่าใครอ่ะโอปอบอกว่าซื้อค่าตัวเองอ่ะพี่อย่างเงี้ย
โอ้ แสดงว่าโอปอหนักนะจ๊ะ
ใช่แต่ตอนนี้โอปอสวยมากขอบอกเลยเพราะว่าโอปอแบบโอปอเคยมีปัญหาพวกเกี่ยวกับพวกไหนโอปอกินตัวเนี้ยโอปอการันตีเลยว่า
อืม
หายหมดทุกอย่าง
โอเค
ไม่ล่างอ่ะหายหมดแล้ว
นะจ๊ะ ยังไงนะคะก็ต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะจ๊ะกับจอ Lady Everything กล่องนี้นะคะ
อ่า
1กล่องมี30แคปซูล
อ่าเออนั่นแหละ
อ่ะ
แล้วก็มีเรื่องดีๆมาฝากให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เนาะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปของเราสองคนด้วยนะจ๊ะที่่
ใช อะไรอ่ะ
สวยใส
ด้วยไฮสกรีนนะครับแล้วคือช่วงนี้ขอฝากไว้นิดนึงคือช่วงนี้มันช่วงปีใหม่แล้วเออหน้าหนาวแล้ว
ไฮสกิน หน้าหนาว เข้าหน้าหนาวแล้ววันนี้ก็หนาว
ใช่ก็แบบว่าให้ดูแลสุขภาพเนาะจะได้ไม่ต้องไม่สบายตอนไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะ
อืม ต้อง
นั่นแหละแต่สมมติว่าอยากฝากอีกเรื่องนึงคือแบบตอนปีใหม่อะเขาดาวอ่ะแกไปเขาดาวไหน
ค่ะ ยังไม่รู้เลยคุณพี่อยากไปเชียงใหม่
หรอ หรอพี่อาจจะอยู่วัด สวด
ทำไม
มนต์ให้แก เพราะช่วงนี้น้องเหมือนโดนจริงๆนะช่วงนี้น้องส้มเหมือนโดนผีเข้าอ่ะผีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ
โอเค ค่ะ
นั่นแหละตามนั้นเนาะ
เอองานวันนี้นะคะ
ก็ไงถ้าหมูว่าใครถ้ามีอยากทำบุญอยากมีส่วนร่วมก็ติดต่อทางผมได้ทำบุญให้น้องเขา
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ซาโยนา
บาย
ระ
บา
ซาโยนาระแปลว่าอะไรอ่ะ
ย ไซโยนาระสวัสดีบายบา
Have fun bye นั่นไง
ย